ครับผม สวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับคันนี้เป็นแรมนะครับแลมเบรตต้า นะครับตัว300ตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้ อย่างสวยนะครับใส่ระบบเบรกด้วยนะครับ ก็ใส่ล้อแท้นะครับล้อตัวนี้ลูกค้าซื้อมาเป็นล้อมือสองนะมาให้เราทำให้นะครับ แล้วก็ใส่ระบบเบรกนะครับเป็นแบบอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ใส่ระบบเบรกด้วยนะครับแล้วก็ล็อกเบาะแบบกุญแจนะครับ สามารถล็อกกุญแจได้นะครับตัวนี้ตัวล็อกกุญแจเขานะครับกดลงมันจะล็อกเลยนะฮะ แล้วก็ ที่ล็อกกุญแจก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เสียบได้เลยนะฮะล็อกได้เลย มีถังน้ำมันนะครับ ค้าให้ทำเป็นสีเดียวกับสีรถนะครับเป็นครอบสแตนเลสนะครับสแตนเลสนะครับเป็นขาวๆเงาๆนี้จะเป็นสแตนเลสรอบคันเลยนะครับ แล้วก็พิเศษก็คือมี บาร์นะครับบาร์ด้านหลังนะครับเป็นพักแขนในตัวนะครับตัวนี้อย่างสวยงามเลยนะครับพิเศษสุดนะครับตัวนี้ อย่างสวยๆเลย ก็คือราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตามที่เราทำนะครับทำเยอะก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างภายในนี่ก็สวยงามนะครับเป็นแบบทีๆยิบเลยนะครับ ข้าวหลามทีนะครับตัวนี้อย่างสวยเลยเย็บให้แบบสวยงามเลยนะครับ พื้นปุ่ม นะครับ เบาะล็อกกุญแจได้นะครับใส่ของได้ด้านหลังโช้คไวเอสนะครับ ระบบเบรกล้อพ่วงนะครับ ระบบเบรกลูกค้าไม่ต้อง กลัวว่าเราจะถอดน้ำมันเบรกรถลูกค้านะครับของลูกค้าเป็น ABS นะครับเราไม่ได้ถอดนะครับ เราไม่ได้ถอดนะรถลูกค้าไม่เสียหายเราลิงก์แค่สายสลิงเข้าไปดึงปั๊มของเรานะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเวลาถอดก็ใช้รถได้ปกติรถลูกค้าไม่เสียหายนะครับ แล้วก็ลิงก์เป็นแบบสแตนเลสด้วยนะครับอะไหล่ของเราทำให้แข็งแรงมากนะฮะเป็นประกับนะฮะประกับใช้สายรัดสแตนเลสนะครับ ดึงสลิงเล็กๆนะครับไปดึงปั๊มนะครับ เพราะว่าเบรกของเราไม่ได้เบรก 100% นะครับเราของพ่วงนะครับมันจะเบรกแค่ 50% ประมาณนี้นะครับ เราจะตึงเราจะปรับให้นะครับมันสามารถปรับได้นะครับตึงเบรกให้นะครับเพราะว่ารถพ่วงเบาไม่หนักเหมือนรถมอเตอร์ไซค์นะเวลาเราขับขี่ไม่มีเบรกมันยังไม่เหวี่ยงนะครับถ้าเราไม่แรงจริงนะครับไม่ชนจริงมันยังไม่เหวี่ยงเลยนะครับอันนี้เราใส่เบรกไปด้วยยิ่งเวลาเบรกหรือว่าเวลาจอดหรือว่าเวลาขับ มันก็จะ ดีกว่าไม่มีเบรกนะครับมันก็จะ ตรงหรือว่าจะไม่เหวี่ยงนะครับ ถึงเหวี่ยงมันก็เหวี่ยงนิดเดียวนะครับไม่ได้เหวี่ยงเยอะนะ ถ้าเราไม่ใส่เบรกถ้าใส่เบรกนี่จะไม่เหวี่ยงเลยนะครับจะนิ่งไปเลยนะเพราะรถใหญ่เราต้อง ใส่นะครับไม่ใส่ก็ เวลาเราขับเป็นร้อยอย่างนี้นะฮะกลัวอันตรายนะครับถ้ารถใหญ่เราจะใส่ให้ ถ้ารถเล็กๆอย่าง110 ซีซีอย่างนี้วิ่งนะครับ70 60อย่างนี้นะครับไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้ารถ300 ซีซีอย่างนี้ก็ ถ้าเราวิ่งเป็นร้อยก็น่าจะใส่นะครับไม่อันตราย โอเคนะครับคันนี้ก็สวยอีกคันหนึ่งนะครับ สวยเลยแหละครับเพิ่มขึ้นหลายอย่างนะครับอย่างบาร์ด้านหลังนี่ก็ ดูดีนะครับ มันเป็นพักแขนในตัวนะครับ แล้วก็มันก็จะโค้งขึ้นไปด้านหลัง ก็ดูแบบ smooth สวยงามผมว่านะครับตะแกรงก็เป็นรุ่นใหม่นะใส่ของได้ ดีเลยนะครับ โอเคครับผมถ้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับผมร้านสุนามิ 087 085 4576 ช่างตั้ม สวัสดีครับ